สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกคนสำหรับคลิปนี้สาวมลจัดเต็มให้อีกแล้วก้อยซี้นพี่น้องก้อยซี้น รอบดึก อันนี้กัดแม่นเอียงก็ลาน อันนั้นต้มแซ่บต้มขมต้มเนื้อเปื่อยมันมาแม่ขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้มันยังก่อนเนี่ย เนื้อแดดเดียว อันนี้แม่ในถุงเนี่ย
ลาบหมู
ลาบหมูพี่น้องว่าเป็นข้าวเด็ดนั่นสามมาพี่น้องมานี่ปลาเข้าสวัสดีครับพี่น้องมาพี่น้อง มาธุระกินข้าวนอกบ้านเหมือนเดิมครับ
เนื้อ
ตั้งไก่เลยพี่น้องว่ามีหน้าตั้งมา พี่น้อง
มันก็หนุกเนาะ
ตัวอะไรใหญ่ห้าง เก็บอะไรลูกไข่มัน
เย็บมาแล้วเห็ดเอง
<laughs> ปังอันนี้จะเนี่ยแสบจ้ะ เป็นอย่างลูกมันป้อนลูกมันพี่น้อง ต้มอันนี้สุดยอดเลยต้มขมเนี่ยต้มแซ่บ
มาลูกมามาก่อนเขาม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 า
ตั้งไก่เลยพี่น้องมัน มีน้ำตั้ง
ไม่ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปได้ไงเดี๋ยวก็ตก มามามากับแม่มา กินคนละหม่องพี่น้องเอ้ย ไม่กินกับลาบหมู ลาบหมูกับแซ่บ
มันจะอยู่ตัวต้มจะกับมันรสด้วยแซ่บแซ่บเลยครับ
อยากมันขม
มันก็ขมอยู่ จำขมแซ่บ
ก้อยจะแซ่บเจ้านี่ค่ะ ฟังสุดท้ายแทนผลตำนานลาบ
มาเลยพี่น้อง แล้วว่า เอาเมืองนอกเมืองนอกเมืองหน้า ทั้งไทยทั้งลาว
น่าจะเจียวมาให้ต้น
เอาไปเถอะ เอามันใหญ่เลย
น่าจะเจียวก็แซ่บ
ที่นี่อย่าอาบน้ำพี่น้อง
อาบแล้วกับลูกข่อยไม่แห้ง
ประเภทกับจังอยาก ระวังเด้อ หัวเตียงมันเป็นปูนเด้อ
ยุ่ยจังเลยค่ะ
มันคิดว่าเป็นหมอนมันไม่ร้อนหมุนหมกแห้ง ว้าวตรงนี้แซ่บ
ค่ะเห็ดกินแซ่บ อร่อยไหมคะ
ยอด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็เหยียบเข้าถ้วยเข่าแม่
ซีนเขาจงมาให้เด้อ
ไปเรื่อยมันก็เยอะแยะมากินเต็มเลย
เอามานั่งน้ำบ่เป็นไม่ได้กินหรอก
ไปขึ้นไปลูกลงมาลูกมันตกแล้ว มันเผามามั่งแบบ ไปเยอะ
มีแห้งท้องให้ โอ้ย อันนี้ก็เลย
ไม่ได้นะ คนดื้อห้ามไป
โหระพา
กระดาษทิชชู่
มีกันอยู่3 คนเนี่ยพี่น้อง ไปใส่มาใส่กลับไปทำกันตลอด บ่เคยห่างกันจักเที่ย ชีวิตนี้เลิกขาดกันไว้ครับ อันบ่เป็นบ่มีสาวมนต์ก็ อยู่ไปก็บ่มีความสุขพี่น้อง เลยคิดฮอดกันนั่นแหละ
มา
นี่ล่ะเขาว่าความผูกพันเนาะพี่น้อง เจ้าก็อย่าบอกยากไรแม่เจ้าเมียได้แต่ละมื้อ
อย่าเอาอันนั้นลูกลงเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่เสียวไห้นี่นะ อร่อยนะ อืม อืม ไง
เอาเนื้อเป็นยังบ่
อืมหมดแล้ว
เอา ไปแล้ว
อร่อยอร่อย
อืม เหมือนขอตัวขอไปเลยพี่น้อง
อืม อยู่เฉยๆสิลูก เอาอีกฝั่ง อืมเอาเอาเลยเอาหา เอามามามาลูก เอาเลย นี่ไงคะมาเอาเนี่ยไม่ทำไมไม่ขึ้นไปขึ้นไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็ตกนะเดี๋ยวตกหัวแตกนะ อืม
มาธุระ ไปพากันแวะนอนรีสอร์ท มันนี่วันที่ เท่าไหร่ก็แม่
อืม22เบิดมือ
วันนี้วันที่22พฤษภาคมปี2564ได้ไหมครับ บอกพี่น้องไว้ พี่น้องถือเอาผู้เจ้าเห็นเองไม่ใส่อยู่ วันที่22เดือนพฤษภาคม2564
แอร์นี่คือเป็นแบบร้อนๆเย็นๆแบบนี้บอก
บอก รับไหม มีแห้งน้ำสดกัน นี่อยู่รีสอร์ทด้วยพี่น้อง ได้ลูกโดดเข้าไป อ๋อ นำคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วพี่น้อง ไม่พอไม่คลิปหน้า ฝากกันแพ้กันอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และแชร์นะครับสวัสดีครับ หมด พี่น้องหลังจากพอกินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วก็มาเบิ่งคนหน่อยบัดนี้วันนอนพี่น้องวันนอนกินนม วันนี้คือจะสำบายเนาะ นอนแอจุยเลยเนาะคนน้อย มาหน้าหน่อย พี่น้อง ถ้าทางนั้น ว่านพี่น้องเห็นบ่ แอร์เย็นฉ่ำ ทีวีจอเบิ่มเลย ทีวี เอากินกินกิน สำหรับคลิปนี้ก็มาธุระ ก็เลยพาแวะนอนรีสอร์ทพี่น้อง ก็อยากเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ห้องก็ดีอยู่ อยากได้ห้อง 500 550 เต็มเมิด เหลือห้อง 600 ห้อง 600 มันเตียงคู่อย่างดี บัดบ่มีตู้เย็นไหน <laughs> อัน 500 บัดมีตู้เย็น อัน 600 บัดบ่มีตู้เย็นพี่น้องเอ้ย แล้วมีแอร์ให้ มีทีวีให้ เตียงคู่ดีอยู่ เดี๋ยวบ่าวเพชรให้เบิ่ง นี่ก็อีกเตียงคู่นี่ บ่ อันนี้พ่อเพิ่นนอนเนาะ นี่ของพ่อเนาะนี่ นี่ก็เตียงคู่ ผ้าม่านก็ดีพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณการติดตามทุกการรับชมเด้อ สวัสดีครับ เอาคุณแม่สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ